ถ้าหากคุณอยากฟ้องหย่า โดยที่สามีจะไม่ได้อะไรไปเลย งั้นเราก็ต้องมีหลักฐานที่เขานอกใจคุณ หลักฐานยิ่งเยอะยิ่งดี
โอเค ฉันรู้แล้วค่ะ ไหนวะ
สวัสดี ฉันคงไม่ต้องแนะนำตัวให้เธอรู้จักหรอกเนาะ เพราะเธอน่าจะรู้จักฉันดี
เดี๋ยวนี้ไอ้พวกเมียน้อยเนี่ย หน้าด้านขึ้นเยอะเลยเนาะ
พูดแรงไปปะ ใจเย็นสิ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ฉันก็แค่มีข้อเสนอดีๆมาให้ นี่เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันชอบสามีเธอ ที่ฉันอยากได้อะก็มีให้เงินเท่านั้นแหละ
งั้นก็ขึ้นมาคุยกันบนรถสิ พี่บอสถึงบ้านแล้ว
เอ้าแก้ม ยังไม่กลับอีกเหรอ
เอออ๋อ คือว่าฉันลืมของไว้ในออฟฟิศอะ
งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
เออ โอเค
จะมีกระเป๋าเอกสารอยู่ใบหนึ่งที่พี่บอสจะพกติดตัวตลอด วันนี้เหมือนเขาจะทิ้งไว้ที่ออฟฟิศ รหัสก็คือ หนึ่งสองสามหนึ่ง เธอช่วยเอาเอกสารนั้นให้ฉันหน่อย งานสำเร็จเมื่อไหร่ ฉันจะแบ่งให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใครอ่ะ
พี่บอส หนูมีข่าวดีจะบอกพี่ด้วยแหละ หนูท้องค่ะ
หนูท้องเหรอ พี่ พี่จะได้เป็นพ่อคนแล้วใช่ไหม เจ้ ไหนฟังเสียงลูกหน่อยสิ
เออช่วงนี้ท้องมันยังอ่อนๆอยู่อะต้องระวังหน่อย
อ๋อ โอเคค่ะ
พี่บอส ตอนนี้เราก็มีลูกแล้วนะ หนูว่าเราไปหาดูบ้านที่มันอยู่ในเมืองใกล้ๆกับโรงเรียนดีกว่าไหม เวลาไปรับไปส่งลูกเนี่ยมันจะได้สะดวกไง
แต่หนูเพิ่งตั้งท้องเองนะ มันเร็วไปหน่อยไหมอ่ะ
เอ่อ ใช่ มันอาจจะเร็วไปหน่อยอะแต่เพื่อนหนูที่เป็น บ้านอะเขาบอกว่ามีบ้านในแบบที่หนูต้องการเนี่ยหลุดจำนองอยู่ ถ้าเราอยากได้เนี่ยเราต้องตัดสินใจคืนนี้เลยนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะได้ให้คำตอบเขาไง ไม่งั้นอ่ะเราอาจจะโดนคนอื่นแย่งไปแน่ๆเลย แล้วหนูก็ส่งให้พี่ดูในไลน์แล้วนะ เขาบอกว่าถูกกว่าราคาตลาดตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ พี่ช่วยเช็คให้หนูหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้เงินสดเราเหลือเท่าไหร่แล้ว เออ แต่ว่า ถ้าเงินเราไม่พอไม่เป็นไรนะพี่ ปล่อยผ่านไปก่อนก็ได้ หนูก็แค่เสียดายเฉยๆอะเห็นทำเลดีขนาดนั้นเนี่ย ถ้าไม่ได้ซื้อไว้อยู่อะซื้อไว้เก็งกำไรยังได้เลยนะพี่
อืม งั้นเดี๋ยวพี่กลับไปดูที่บริษัทให้นะว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวพี่รีบกลับมาบอก หนูก็กินเยอะๆนะจะได้โตไว
ได้ค่ะ
พี่บอสถึงบ้านแล้ว นี่คือหลักฐานการโอนเงินที่พี่บอสเคยโอนให้ฉัน
ๆหนูเข้ามาทำอะไรในห้องพี่ กลับมานี่สิ พี่ไม่คิดเลยนะว่าหนูจะทำแบบนี้กับพี่ได้อะพี่อุตส่าห์รักหนูหวังดีกับหนูแต่หนูกลับมาหักหลังพี่เนี่ยนะ
ทำไม พี่คิดจริงๆเหรอว่าหนูจะรักคนที่มีเมียแล้วแบบพี่อะหนูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าหนูไม่อยากเป็นน้อยหนูต้องการแค่เงิน
ออกไป ออกไปจากบริษัทพี่ซะพี่ไล่หนูออก
ที่รัก เงินเหลือพอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวหนูไปขอยืมพ่อหนูก็ได้ หนูไม่ได้ตั้งใจจะกดดันพี่นะ แต่พอดีหนูโดนเพื่อนหนูกดดันมาอีกทีอะว่าต้องจ่ายค่ามัดจำ
พอครับเดี๋ยวพี่โอนมัดจำไปก่อนแล้วกันกลับบ้านก็คุยกันนะ
ได้ค่ะ
อ้าวที่รักหนูเก็บของจะไปไหนอะไปเที่ยวเหรอคะ
ของพวกเนี้ย มันไม่ใช่ของหนูหรอก แต่เป็นของพี่ต่างหาก แล้วที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็คือเอกสารในการหย่า แล้วหลักฐานที่พี่นอกใจหนูเนี่ย หนูก็ส่งให้ทนายของหนูหมดแล้ว แต่ถ้าพี่ยอมเซ็นใบหย่าให้หนูดีๆ ทรัพย์สินทั้งหมดก็จะตกเป็นของพี่ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าพี่ไม่ยอมเซ็นให้เนี่ย ก็เตรียมตัวเจอกันที่ศาลได้เลย แต่หนูรับรองเลยนะ ว่าหลักฐานที่หนูมีอยู่เนี่ย สามารถทำให้พี่หมดตัวได้เลย
นี่ตั๊ก ลูกกล้าหักหลังพี่เหรอฮะ แล้วลูกอ่ะ
พี่คิดว่าหนูจะเอาคนอย่างพี่ทำพันจริงๆเหรอ คนอย่างพี่อ่ะมันไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อของใครทั้งนั้น
มันจะมากเกินไปแล้วเนี่ย
เอาพี่ หนูลืมบอกไปเลยอะ ว่าในบ้านหลังเนี้ย มีกล้องวงจรปิดอยู่นะ ทำร้ายร่างกาย กับนอกใจ ถ้าพี่โดนสองคดีนี้เนี่ย สภาพของพี่จะเป็นแบบไหน คงไม่ต้องให้หนูอธิบายหรอกนะ
โอเค ถือว่าพี่ซวยเองแล้วกัน
ชีวิตคู่ที่โดนหักหลัง อย่าได้ร้องไห้หาเหตุผล ว่าทำไมควรคิดถึงผลประโยชน์ตัวเองให้มากที่สุด